สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะไอ้บักเสื้อผ้ามือสองค่ะ คุณลูกค้าค่ะ วันนี้เดี๋ยวมาดูรีวิวนะจ๊ะ เป็นกางเกงแบรนด์ Dickies นะ แต่ตัวนี้จะเป็นงานคุณผู้หญิงนะคะ เป็นงานท่อนล่างนะคะ แล้วก็จะได้เป็นงานกางเกงล้วนเลย เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นเนื้อผ้าประมาณไหน แต่ดูข้างๆ น่าจะเป็นกางเกงผ้าคอตตอน กางเกงแบรนด์ Dickies ผู้หญิง แบรนด์ Dickies ตั้งแต่ตัวแรก เอาง่ายๆ ตั้งแต่ตัวที่1ยันตัวสุดท้าย แล้วก็ตัวนี้มี 30 ตัวนะคะคุณพี่คะ30 ตัวบวกลบนะจ๊ะ ตกต้นทุนต่อชิ้นนะจ๊ะ100 บาทจ้า คุณพี่คะ test ได้ลองได้ sample ได้ถุงเอาไปจับต้องได้นะจ๊ะสำหรับแบรนด์ Dickies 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 คุณพี่คะ Dickies ล้วนนะจ๊ะ อีกนานไหมจ๊ะคุณพี่ตี
หลายรอบแล้วนะ
คุณพี่ตีอีกนานไหมจ๊ะ เดี๋ยวคุณพี่ก็แกะสักครู่นะจ๊ะ คุณลูกค้าค่ะเนื่องจากตัวนี้เป็นงานไอทีของเราข้อดีของเขาคือเป็นงานรวมนะจ๊ะจ่ายยอด 3,000 บาท ได้ไซส์รวมได้ทรงรวมนะจ๊ะ แล้วก็จะได้เป็นงานแบรนด์ Dickies ทุกตัว แต่ว่าเรื่อง Make in เราไม่ได้ระบุไม่ได้การันตีนะจ๊ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ คุณพี่หนา อันนี้มีแบรนด์อะไรบ้างจ๊ะ แบรนด์ Dickies และก็ Dickies และก็ Dickies เดี๋ยวเรามานับดูนะคะ ว่าถุงนี้จะ 30 ตัวเป๊ะหรือเปล่านะคะ ตัวแรกเป็นแบรนด์ของ Dickies ค่ะ เดี๋ยวตัวต่อไปก็จะเป็น Dickies อีกค่ะคุณพี่ เอาไลน์นี้เอาง่ายๆ Dickies ทุกตัวนะคะ พ่อกันเด้ออาฟาเดอร์บันนี้ให้บอกสักกันเด้อให้ไปจักตัวกันเด้อค่ะ คุณหนามค่ะ คุณหนามค่ะอ่ะ Dickies ค่ะ คุณพี่ค่ะ ทรงตัวนี้เป็นเนื้อผ้าคอตตอน แต่ตรงด้านหน้าของเขาอาจจะเปื้อนนิดนึงจ้ะเดี๋ยวลองเอาไปซักดู คุณพี่ขา กระบอกเล็กกระบอกใหญ่ทรงตรง แต่ตัวนี้จะเป็นงานผู้หญิง ผู้หญิงบางท่านอาจจะเป็นใส่กระบอกตรงก็ได้ค่ะดงขาเดฟได้เหมือนผู้ชายนะคะ แล้วก็จะเป็นแบรนด์ดีแบรนด์ดังด้วยนะคะ Dickies ทุกตัวตัวแรกจาก Dickies ค่ะ ตัวต่อไป Dickies จะเป็นป้ายแบบนี้นะ คุณพี่ขา Dickies สัญลักษณ์ด้านหลัง Dickies 3,000 บาทได้ Dickies ทุกตัว เชื่อเลยว่า โอ้ย มาค่ะมาค่ะ โอ้ยน้ำกับบ่ให้โอกาสพี่เลยเปล่าแน่นอนแต่ปกติพี่จบแล้วนะเนี่ย พี่จบไรแล้วนะเนี่ย น้ำน่ะอ่ะคุณพี่ค่ะ สีดำนะคะ เท่าที่ดูก็จะมีสีอะไรบ้างคะคุณพี่ สีดำกับสีกรม สีน้ำตาล สีเขียว สีสุภาพนะคะ คุณพี่ค่ะ Dickies ตัวนี้จะเป็นทรงออกคล้ายๆกับขาม้าขากระดิ่งเล็กๆน้อยๆค่ะ สีดำสีสวยตัวนี้ใหม่มาก ต้นทุนต่อชิ้น100 บาท one hundred one hundred ค่ะคุณพี่ Dickies ค่ะ โอ้โหสวยเลย เนื้อผ้า cotton ออกทรงขาเดฟค่ะคุณพี่ขา ผู้หญิงนะคุณลูกค้าค่ะ แต่ว่าผู้ชายบางท่านก็สามารถสวมใส่ด้วยกันได้นะคะ ดูค่ะใหม่ๆสวยๆกันเลยจ้ะคุณพี่ ตัวนี้จะเป็นทรงกระบอกนะคะ ทรงกระบอกตรงนะคะ คุณพี่ขาดูค่ะสวยเลย สัญลักษณ์ของเขา แล้วก็ด้านหน้าหลักๆค่ะ คุณลูกค้าขา ป้ายเขาจะอยู่ตรงนี้ Dickies แล้วเป็นซิป แล้วเป็นกระดุม กระดุมบ้าง ตะขอบ้าง แล้วแต่ตัวคุณพี่ขาแต่หลักๆจะเป็นแบรนด์ดี แบรนด์ดังค่ะคุณพี่ขาเป็นแบรนด์ Dickies ทุกตัวนั่นเองนะจ๊ะไปต่อตัวจะเป็นเนื้อยีนค่ะคุณพี่ขายีนตัดขาวขาวคือเส้นด้าย คุณพี่ขา Dickies ออกทรงกระเป๋าข้างสวยๆค่ะ100 บาทค่ะ ไปต่อ เมื่อสักครู่นี้เป็นผู้หญิงได้เลย ไปต่อ อันนี้ทรงผู้ชายใส่ได้เลยค่ะ คุณพี่ Dickies ค่ะป้ายแดงๆแน่นๆใหม่มากคุณพี่มีเปื้อนไหมจ๊ะ แอลเห็นตั้งแต่ตัวแรกที่เปื้อนตรงเข่าค่ะ คุณพี่ค่ะ แต่ว่าที่หยิบมานะ ให้พี่ตีกับน้ำดูให้แอลว่าไม่ค่อยไม่มีเห็นพี่เขาบอกว่าไม่มีเปื้อนนะคุณพี่ค่ะ แล้วก็รหัสนี้ของเราเป็นเกรด A ด้วย เป็นแบรนด์เฉพาะกลุ่ม เป็นแบรนด์ที่หายาก เป็นแบรนด์ที่คุณลูกค้าตามหาอยู่หรือเปล่า แต่เชื่อได้เลยค่ะ คุณลูกค้าค่ะว่าบริษัทบัคของเรามีนะจ๊ะกับแบรนด์ดีแบรนด์ดังแบรนด์ Dickies ทุกตัวนั่นเอง ไปต่อ Dickies ค่ะ คุณพี่ค่ะสวยๆนะ เป็นทรงกระเป๋าจะเยอะๆนิดนึงด้านข้าง สวยๆค่ะ คุณพี่ค่ะ100 บาท Dickies ค่ะ สีดำสีดำแล้วก็เป็นกระดุมค่ะ ตัวนี้ สีดำแล้วก็เป็นกระดุม สวยๆกันเลยจ้ะด้านหน้า ด้านข้าง ด้านหลังค่ะคุณพี่ค่ะสวยๆนะคะ สุดคุ้มสุดประหยัดสำหรับคุณลูกค้าท่านไหนที่เข้ามาแล้วนะคะสนใจอย่ารอช้าค่ะ คุณลูกค้าค่ะ รับได้รับเลย CF ได้ CF เลยจากกระแบรนด์ดีแบรนด์ดังแบรนด์ Dickies Dickies ทุกตัวค่ะคุณพี่ค่ะอุ้ยตัวนี้สวย ตัวนี้จะออกเป็นเนื้อผ้า cotton เป็นเหมือนเนื้อผ้าเวฟปอยค่ะคุณพี่ เป็นทรงกระเป๋าข้างเป็นทรงคาโก้ ดูค่ะสวยเลย ไซส์ไม่ได้เล็กเกินไปไม่ได้ใหญ่เกินไปจ้ะคุณพี่ขาไซส์พอดีพองาม ความยาวของขา 155 160 ใส่ได้ ขึ้นอยู่กับความสูงของคุณลูกค้าแต่ละท่านโอ้โหสวยเลย ไปต่อ ตัวนี้เป็นเนื้อผ้า cotton ค่ะ คุณลูกค้าค่ะ แต่ออกทรงเป็นกระเป๋าข้างนะ กระเป๋าจะเยอะๆนิดนึง แล้วก็ด้านหลังของเขาเป็นเอวยางยืดนี่ไซส์ SM ใส่ได้ แล้วก็ด้านหน้าเป็นเอวฟิกค่ะคุณลูกค้าค่ะ เป็นเอวกระดุมเป็นเอวซิปนะจ๊ะสวยๆจ้ะคุณลูกค้าค่ะ cotton สวยๆหลักๆโทนสีที่เราเจอ สีเขียวอ่อน สีดำสีน้ำตาล โทนสีที่สุภาพ แต่ว่าตัวนี้เป็นงานผู้หญิงนะคุณลูกค้าค่ะ ถ้าคุณผู้ชายบางท่านก็อยากใส่ก็สามารถสวมใส่ด้วยกันได้นะคะ หรือว่าชอบเป็นแบรนด์นี้แบรนด์ Dickies นะคะแต่ว่าซื้อไปใส่เองก็ยังคุ้มค่ะ คุณลูกค้าค่ะนะคะ Dickies ทุกตัวนะจ๊ะคุณพี่ขาสวยๆค่ะ Dickies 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 กันเลยตรงขอบกางเกงของเขา แต่สำหรับเรื่องแท้ไม่แท้ตัวนี้ไม่ได้การันตีนะจ๊ะ ไปต่อที่เนื้อผ้าสแลกบ้างค่ะ สแลกตัวนี้คุณผู้ชายใส่ได้เลย สแล็กคุณผู้ชายตัวนี้ใส่ได้เลยจ้ะสแล็กค่ะคุณพี่ สีดำเรียบๆค่ะใหม่มาก ไปต่อที่เนื้อยีนค่ะคุณพี่ค่ะ ออกเป็นทรงคล้ายๆกับกระเป๋า กระเป๋าจะเยอะๆนิดนึงค่ะ ด้านหน้า ด้านหลัง ด้านข้าง สวยๆจ้ะ ไปต่อที่เนื้อยีนอีกแล้วจ้ะคุณลูกค้าค่ะสำหรับค่าขนส่งถุงนี้เอาตีไปประมาณการ 80 ถึง 300 บาทสำหรับค่าขนส่งนะคะคุณลูกค้าค่ะ สามารถจ่ายปลายทางได้แต่สำหรับค่าสินค้าโอนตังแล้วได้ของชัวร์ไหมได้ของชัวร์แน่นอนจ้ะเนื่องจากของเราเป็นรูปแบบบริษัทนะคะมีที่ตั้งที่แน่นอน มีหลักแหล่งที่แน่นอนนั่นเอง ยิ่งคุณลูกค้าชอบถุงนี้ เอาถุงนี้ได้เลยจ้ะเป็นกางเกงแบรนด์ Dickies คุณผู้หญิงทุกตัว เนื้อผ้าจะมีประมาณอ๋อมีแค่ถุงนี้ถุงเดียว คุณพี่ขามีแค่ถุงนี้ถุงเดียว เนื้อผ้าจะมีเป็นสแล็กมีเนื้อยีนนะคะคุณพี่ขาแต่เนื้อยีนเขาก็ยังแบบโทนเป็นสีดำนะยีนสีดำแล้วก็เป็นเนื้อผ้า cotton นะคะ ที่เจอก็ประมาณ3เนื้อผ้า แต่เอาไปค่ะคุณพี่ขา Dickies ทุกตัวโอ้โหสวยอะไซส์ M สวยๆค่ะ เนื้อยีนค่ะ โอ้โหคุณพี่ แบรนด์นี้ทุกคนต้องรู้จักอะดูค่ะ สวยๆค่ะ Dickies ค่ะ cotton เลิศๆค่ะ คุณพี่ค่ะดูค่ะ ใหม่ๆกันเลย โทนสีน้ำตาลค่ะ Dickies ค่ะ คุณพี่ค่ะ Dickies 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 ค่ะ ดูค่ะ ใหม่ๆกันเลยจากคุณพี่ สุดคุ้มสุดประหยัด สนใจก็รับได้เลยนะจ๊ะ จะรับเป็นถุงนี้ถุงเดียวนะ คุณพี่นะ หมดแล้วหมดเลยนะจ๊ะ ไปต่อที่ cotton ค่ะ cotton ค่ะ ตรงเอวค่ะคุณพี่ Dickies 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 ค่ะ แต่ตัวนี้สีอาจจะไม่เข้มเท่าไหร่นะจ๊ะ เดี๋ยวลูกค้าลองเอาไปรีดอีกทีหนึ่งนะสีดำเรียบๆโอ้โหสวยเลย แต่ถ้าคุณผู้ชายชอบอยากซื้อไปใส่เองแอลก็แนะนำได้นะ เนื่องจากตัวนี้นะ คุณผู้ชายไซส์ S ใส่ได้ คุณผู้ชายไซส์ S ใส่ได้ หรือเป็นคุณผู้ชายไซส์ S S ใส่ได้ค่ะ สามารถสวมใส่กับคุณผู้หญิงได้เลย Dickies ค่ะ Dickies ค่ะ สุดท้ายและท้ายสุดเป็นเนื้อผ้า cotton ค่ะ สีสวยทรงได้สไตล์ได้ ราคายังเท่าเดิมค่ะ คุณลูกค้าค่ะ ราคา 3,000 บาทจำนวนชิ้น30 ตัว ตกต้นทุนต่อตัว 100 บาทเท่านั้นสนใจพิมพ์คำว่ารับหรือ CF ได้เลยนะคะ ขอบพระคุณคุณลูกค้าที่เข้ามาดูไลฟ์สดทุกท่าน ตั้งแต่นาทีแรกจนจบไลฟ์จบคลิปนะคะสำหรับไลฟ์นี้นะคะ แอลขอบคุณค่ะ